ไป เอาขึ้นเวที โอ้ย ปานลิง ปานลิง นี่ครับ เปรียบมวยต้นกล้า ปานลิงเต้นดงเรียงเรียง โอ้ย นี่ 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 เปรียบมวยต้นกล้าครับ เปรียบมวยต้นกล้า นี่ ยโส อุบล อำนาจ แม่นเบิด ผู้ที่หลงใหลใฝ่ฝันอยากเป็นนักชก แม่นครับ นี่เป็นร้อยครับ เป็นร้อย 200 เป็นร้อย 200 อาญะ ว่าแต่ว่าเปรียบบ่ให้มวย ว่าแต่ว่าจัดเต็มอาญะ เอา คัด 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 อ้อม เตรียมตัวจดชื่อ
ไง 40 โลพอดีนะ อันนั้น 30 โล
เปรียบมวยต้นกล้า เปรียบมวยต้นกล้า
บ่เป็นหยังแล้ว ก็บ่ได้เสียเงินแล้วฮะ เสมอ บ่มีไก่ได้ ไก่เสมอ เสียเงินเด้ไก่
โอ้ย นักมวยมาสมาหลายครับ
30 โลมันตีรถตีมันก็โตน
มันเกี่ยวแข้ง